คือมันดู เส้นทางชีวิตคล้ายๆอีมาลีอ่ะ อีมาลีก็เป็นอย่างเงี้ยอีมาลีที่ประเทศเขมรน่ะข่าวนี้ระดับชาติพันเปอร์เซ็นต์มึงเชื่อกู ข่าวนี้อีช้อยเอ้ยระดับชาติพันเปอร์เซ็นต์ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นมึงเลิกทำอย่างนี้กันสักทีได้ไหมวงการตำรวจวงการทหารมึงเลิกทำแบบนี้ได้แล้ว มึงจะไปแดกเหล้ากันที่ไหนก็ตามแต่มึงจะไปแดกเหล้าฟังนักร้องเสียงหวานเสียงเพราะที่ไหนก็ตามแต่แต่มึงก็แดกเหล้าและก็จบที่แดกเหล้ามึงไม่ควรจะแดกเหล้าเสร็จแล้วก็เอาคนนั้นคนนี้มาบรรจุบรรแจง มึงเลิกได้แล้วไอ้พวกตำรวจใหญ่ๆทั้งหลายกูขี้เกียจแฉ มึงจะอ้างระเบียบอะไรก็ตามแต่แต่มึงไม่ได้เก่งขนาดที่ปรับยศปีละปีละปรับยศอ่ะมันไม่ใช่ปีละขั้นนะมึงมันไม่ใช่ปีละขั้นนะแต่จากร้อยตรีเป็นร้อยโทจากร้อยโทเป็นร้อยเอกมึงมึงใช้เวลาแบบคนอื่นเขาใช้เวลากันแปดปีอ่ะสามปีสี่ปีแปดปีอีนี่มึงปีเดียว ปีเดียวมึงไปปีเดียวมึงไปปีเดียวมึงไปแม่งขึ้นเร็วชิบหายถามว่าเก่งอะไรมึงต้องออกมาแถลงนะอีนี่ นี่อีผู้กองมึงต้องออกมาแถลงว่ามึงเก่งอะไร กูอยากฟังมึงแถลงว่ามึงเก่งอะไรความสามารถพิเศษมึงคืออะไรมึงต้องออกมาแถลงข่าวมึงต้องออกมาแถลงว่ามึงมีเก่งอะไร มึงถึงเนี่ยสปีดขั้นยศออกมาเต็มพิกัดขนาดมึงไหนมึงพูดดิพอดีได้ตำแหน่งที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะแล้วทำไมไม่ไป กลัวหอยเหนียวค่ะ ทำไมนะกลัวหอยเหนียวค่ะพี่ เอาทำไมอะก็เหงื่อมันออกเดี๋ยวหอยเหนียวค่ะเดี๋ยวเหม็นเอาแล้วมึงจะไปอยู่ไหนไปอยู่หน้าห้องผู้ใหญ่ใครสักคนก็ได้ค่ะทำไมล่ะอยู่ห้องแอร์หอยติดหอยติดเบาะ หอยจะได้ไม่เหนียวค่ะพี่ กูขอประกาศและถ้าเกิดใครเข้าใจว่ามันเกี่ยวกันกูจะฟ้องมึงสิ่งที่ดร.มัลลิกากำลังจะประกาศไม่เกี่ยวกับข่าวเมื่อกี้ เข้าใจนะคะกูประกาศก่อนเดี๋ยวพวกมึงชอบมาตัดแปะตัดแปะไม่ได้นะไอ้พวกที่ชอบดูดคลิปกูไปอ่ะแม่งตัดแปะตัดแปะแล้วเอาหน้าใครไม่รู้มาใส่มึงอย่าทำ กูว่าเรื่องนี้ยาว กูว่าเรื่องนี้ยาว เธอจำนางเธอจำนางงามนางงามตกรอบคนหนึ่ง ที่กำลังเป็นเรื่องได้ไหม แค่เรื่องขอตัว ไปอยู่หน้าห้องประธานสภา กลายเป็นเรื่องดราม่าลากประวัติขุดขึ้นมาตบหมดเลย อ่ะฉันจะเล่าให้ฟัง อีเด็กคนนี้อายุยี่สิบเก้า ปัจจุบันเป็นปลัดสอบได้เป็นปลัดไปอบรมเป็นปลัดอะไรก็สักอย่างหนึ่งแต่เสือกจะไม่ไปเป็นปลัดเสือกจะให้ ทำเรื่องขอตัว ไปอยู่หน้าห้องประธานสภาปรากฏว่ากระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครอง ไม่อนุญาต ตอนแรกอนุญาตไปแล้วนะ แต่พอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ฉีกทิ้งไม่อนุญาตระงับยับยั้ง เท่านั้นแหละก็เลยกลายเป็นเรื่องแชร์กันทั้งกระทรวงมหาดไทยเลย ข้าราชการกระทรวงมหาดไทย เล่ากันขลมมากทั้งแก่ทั้งหนุ่ม ตอนนี้เล่าจนกระทั่งจะถึงตัวตนอยู่แล้วนะ อ่ะ มึงเชื่อกูเรื่องนี้ใหญ่ระดับชาติแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะถูกเปิดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ลูกเต้าเหล่าเต้าไกลมึงเตรียมตัวเลย มันก็น่าสงสัยทำไมล่ะปรากฏว่า เริ่มต้น จากการไปเป็น ลูกจ้าง กองทัพบก ไปร้องเพลงอยู่ในวงดุริยางค์ จากนั้นปีเดียวก็ไปเข้าหลักสูตรตำรวจเป็นนายสิบเป็นสิบตำรวจตรีเออใครไม่รู้เอาไปอบรมแล้วก็ได้เป็นสิบตำรวจตรีหญิงก็ไม่ว่ากันจากนั้นปีเดียว ใช้เวลาแปดเดือน เลื่อนขั้นเป็นร้อยตรี ทั้งๆที่คนอื่นแม่งอยู่กันมาเป็นชาติ อบรมกันแล้วอบรมกันอีกปริญญาโทปริญญาเอกแปดเดือนเป็นไปไม่ได้เลยแม่งพัดชั้นไปเป็นร้อยตรี โดย ทำกระบวนการอย่างทุกอย่างอย่างถูกต้องเนี่ยแหละแต่แปดเดือนนะมึงอ่าจากนั้นเลื่อนยศเป็นร้อยโท ภายในปีเดียวจากร้อยตรีเป็นร้อยโทภายในปีเดียวมึง คุณงามความชอบหายอะไรกูก็ไม่รู้ล่ะจากนั้นอีกปีหนึ่ง เลื่อนยศเป็นร้อยเอก พอได้ยศร้อยเอกปั๊บจากนั้นอีกปีหนึ่งโอนย้าย ไปอยู่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย จากนั้นอีกปีหนึ่ง ไปจบหลักสูตรปลัดอำเภอ แล้วก็ถูกแต่งตั้งให้ไปเป็นปลัดอำเภออยู่ที่ต่างจังหวัด เสือกจะไม่ไป เสือกไปทำเรื่องขอยืมตัว ให้ไปช่วยราชการหน้าห้องวันนอมึงเขาไปอยู่ศรีสะเกษไม่ไป แต่เสือกได้ตำแหน่งปลัดอำเภอทำไมมันดูคล้ายๆกับอีมาลีที่ประเทศเขมรวะกูก็ปวดหัวจริงๆและเดี๋ยวจะมีคนเปิดเรื่อยๆมึงไปติดตามที่ความจริงมีหนึ่งเดียว ความจริงมีหนึ่งเดียวกูว่าเดี๋ยวมันเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวความจริงมีหนึ่งเดียวที่ที่ช่องเมเนเจอร์เดี๋ยวเขาเปิดแน่คือมันดู เส้นทางชีวิตคล้ายๆอีมาลีอ่ะ อีมาลีก็เป็นอย่างเงี้ย อีมาลีที่ประเทศเขมรน่ะมึงไปรอลุงสนธิเลย <coughs> มึงไปรอปากทางเข้าเมเนเจอร์เลยมึงไปรอลุงสนธิเลยลุงสนธิเปิดแน่ถ้าไม่เปิดกูว่าเดี๋ยวพี่ปองเปิดแน่ <laughs> มึงเวอร์วังไหม มึงว่าเวอร์วังไหมอะ มึง มึงว่าเวอร์วังไหมล่ะอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปเช็คพี่ปองก่อนนะ ข่าวนี้ระดับชาติพันเปอร์เซ็นต์มึงเชื่อกู ข่าวนี้อีช้อยเอ้ยระดับชาติพันเปอร์เซ็นต์ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นมึงเลิกทำอย่างนี้กันสักทีได้ไหมวงการตำรวจวงการทหาร มึงเลิกทำได้แล้ว ฮะ ไอ้พวกตำรวจใหญ่ๆทั้งหลายมึงเลิกทำแบบนี้ได้แล้ว มึงเลิกทำแบบนี้ได้แล้ว ฮะมึงจะไปแดกเหล้า กันที่ไหนก็ตามแต่ นะ มึงจะไปแดกเหล้าฟังนักร้องเสียงหวานเสียงเพราะที่ไหนก็ตามแต่แต่มึงก็แดกเหล้า และก็จบที่แดกเหล้า มึงไม่ควรจะแดกเหล้าเสร็จแล้วก็เอาคนนั้นคนนี้มาบรรจุบรรแจง มึงเลิกได้แล้วไอ้พวกตำรวจใหญ่ๆทั้งหลายกูขี้เกียจแฉ เออโอเคตอนนี้คนที่ขนขนตอนนี้ คนที่ขนถูดลุกที่สุดเนี่ย คือไอ้พวกที่ สมัยอีนี่เป็นอะ ตอนนี้ขนถูดลุกหมดแล้วตอนนี้ขนถูดลุกหมดเลยไอ้คนที่เอาอีนี่มาขนถูดลุกหมดเลยตอนเนี้ยมึงจะอ้างระเบียบอะไรก็ตามแต่ มึงจะอ้างระเบียบขี้มามึงจะอ้างระเบียบอะไรก็ตามแต่ แต่มึงไม่ได้เก่งขนาดที่ ปรับยศปีละปีละ ปรับลดปรับยศอ่ะ มันไม่ใช่ปีละขั้นนะมึงมันไม่ใช่ปีละขั้นนะ แต่จากร้อยตรีเป็นร้อยโทจากร้อยโทเป็นร้อยเอกมึงใช้เวลา มึงใช้เวลาปีละตำแหน่งอ่ะมึงมึงใช้เวลาแบบคนอื่นเขาใช้เวลากันแปดปีอ่ะ สามปีสี่ปีแปดปี อีนี่มึงปีเดียวปีเดียวมึงไปปีเดียวมึงไปปีเดียวมึงไปแม่งขึ้นเร็วชิบหายถามว่าเก่งอะไร มึงต้องออกมาแถลงนะอีนี่ นี่อีผู้กองมึงต้องออกมาแถลงว่ามึงเก่งอะไร กูอยากฟังมึงแถลงว่ามึงเก่งอะไรไหนลอง speak English สิ ไหนลอง speak ภาษาเขมรสิ ความสามารถพิเศษมึงคืออะไร ความสามารถพิเศษมึงคืออะไรมึงต้องออกมาแถลงข่าวมึงต้องออกมาแถลงว่ามึงมีเก่งอะไร มึงถึงเนี่ย speed ขั้นยศ ออกมาเต็มพิกัดขนาดมึงไหนมึงพูดดิได้ข่าวว่าเรื่องนี้จะมีคนลากยาวไปจนถึงปปช ได้ข่าวมาเกี่ยวกับคนแต่งตั้ง โอเคจบค่ะจบข่าวนี้นะพอจบข่าวนี้แล้วปุ๊บกูจะพูดข่าวอื่นแล้วนะ <coughs> จบข่าวนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพูดข่าวอื่นซึ่งข่าวที่กำลังจะเล่าต่อจะไม่เกี่ยวกับข่าวนี้ คุณอย่าเอาข่าวมาแปะกันนะ ถ้าคุณเอาข่าวมาแปะกันเนี่ย เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันไม่ได้ ต่อไปนะ ต่อไปนะคะ ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่อย่าเอามาตัดแปะกันเด็ดขาด ต่อไปนี้ขอประกาศค่ะ ต่อไปนี้ขอประกาศนะคะ <coughs> ต่อไปนี้ดิฉันขอประกาศนะคะย้ำค่ะกูย้ำก่อน กูย้ำก่อน ต่อไปนี้ดร.มัลลิกาขอประกาศกูย้ำก่อนข่าวที่กำลังจะเล่าต่อไปสิ่งที่จะประกาศต่อไปนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวเมื่อกี้ไม่เกี่ยวกัน กูขอประกาศ กูขอประกาศและถ้าเกิดใคร เข้าใจว่ามันเกี่ยวกันกูจะฟ้องมึง กูขอประกาศเฉยๆสิ่งที่ดร.มัลลิกากำลังจะประกาศไม่เกี่ยวกับข่าวเมื่อกี้เข้าใจนะคะ เออกูประกาศก่อนเดี๋ยวพวกมึงชอบมาตัดแปะตัดแปะไม่ได้นะไอ้พวกที่ชอบดูดคลิปกูไปอ่ะแม่งตัดแปะตัดแปะแล้วเอาหน้าใครไม่รู้มาใส่มึงอย่าทำกูจะประกาศว่า เน่ไอ้พวกตำรวจแก่ทั้งหลายเนี่ยมึงแล้วอะไรมึงใกล้เกษียณน่ะมึงเลิกเสียทีเอานักเอาอะไรต่างๆนะ มึงเลิกจะมึงเลิกจะทีมึงแต่งตั้งกิ๊กแต่งตั้งเมียน้อยแต่งตั้งอะไรต่างๆมาดำรงนั่นดำรงนี่เป็นหาเหวอะไรตรงนั้นตรงนี้มึงเลิกสักทีเมื่อไหร่พวกมึงจะเลิกมึงเลิกได้แล้วมันทำให้คนอื่นเขาเสียกำลังใจ มันทำให้วงการราชการเขาเสียหาย มันทำให้วงการเนี่ยมันไม่ได้รับความน่าเชื่อถือ มึงเลิกได้แล้วไอ้ประเภทอย่างเงี้ยเข้าใจยังแล้วมึงเลิกได้แล้วเอาเด็กมึงไปฝากไว้ตรงนั้นฝากไว้ตรงนี้มึงเลิกกระทำกันสักทีเมื่อไหร่มึงจะเลิกแล้วพวกมึงก็เลิกส่งต่อกันเป็นทอดๆได้แล้ว ฮะ เมาส์กันในวงเล่าเสร็จแล้วก็ส่งต่อกันเป็นทอดๆทอดๆมึงเลิกทำได้แล้วเมียพวกมึงจะรู้ไม่รู้แต่วงการแต่เขารู้กันทั้งวงการนั่นแหละเวลามึงไป แดกเหล้าที่ไหน มึงไปเคล้านักร้องที่ใดมึงไม่ใช่ไปเอานักร้องในเล้าในอะไรแล้วมาตั้งเป็นนั่นตั้งเป็นนี่มึงเลิกกันสักที มันทำให้วงการมันเสื่อมเสีย มึงอยากจะกกใครจะเกี่ยวใครมึงก็ไปไว้ที่บ้านมึงสิ มาแดกภาษีประชาชนหาพ่อมึงเหรอโอเคนะกูไม่ได้พูดชื่อใครเนาะ กูไม่ได้พูดชื่อใครเลยกูประกาศเป็นนโยบาย ต่อไปเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินโยบายของกองบัญชาการทหารบกแล้วก็นโยบายของกองบัญชาการนะกองทัพไทยแล้วก็ควรจะให้เป็นนโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรคนะ เป็นนโยบาย ถ้ามึงจะมาบริหารประเทศบริหารชาติบริหารองค์กรเนี่ย มึงเลิกได้แล้วประเภทไปแดกเหล้าที่ไหนแล้วมึงโอ้ยสนใจนักร้องคนนั้นสนใจนักร้องคนนี้ นะ มึง เสร็จแล้วมึงก็ นะ มึงก็เอาไปเก็บไปกินเฉยๆสิมึงเก็บของมึงไปแต่ไม่ใช่มารบกวนตำแหน่งแห่งหนและก็ภาษีประชาชนเข้าใจยัง ย้ำนะอันนี้ฉันประกาศเป็นนโยบายว่ารัฐบาลควรจะทำนโยบายนี้ฉันไม่ได้หมายถึงใครทั้งสิ้นถ้าใครเอารูปเอาหน้ากูเอาคำพูดกูไปแล้วเอาหน้าใครมาตัดแปะกูจะฟ้องมึงอย่าทำนะดร.มัลลิกาประกาศว่าพรรคการเมืองทุกพรรคผู้บัญชาการตำรวจทหาร กองบัญชาการทหารสูงสุดสูงลิ่วกองบัญชาการตำรวจสูงสุดสูงลิ่วทุกกองบัญชาการกระทรวงทบวงกรมทุกที่มึงเลิกสักทีที่ประเภทเอาเมียน้อยไปตั้งเป็นนั่นเป็นนี่มึงเลิกได้แล้วถ้ามึงจะมีเมียน้อยมึงจะมีกิ๊กมีกอยมึงก็เอามันเนี่ย นะ เบียดเบียนที่เงินเดือนของมึงเองดูแลกันเองมึงไม่ใช่เอาไปเบียดเบียนตำแหน่งแห่งหนแล้วก็เอาไปเบียดเบียน นะภาษีประชาชนเข้าใจไหมนี่จงประกาศเป็นนโยบายหลายทีแล้วกูเห็นน่ะ ข่าวก่อนก็พยายามจะยัดเยียดแต่งตั้งอีกคนนั้นน่ะ เมียน้อยตัวเองอ่ะไปเป็นน่นเป็นนี่จนประชาชนเขารวมส้นตีนด่าแต่ขณะเดียวกันปุ๊บนะ พอแต่งคนนั้นไม่ได้ก็มาแต่งตั้งคนนี้คนนั้นคนนั้นอะไรเงี้ยมึงเลิกกันสักทีไอ้พวกไอ้พวกใหญ่ๆทั้งหลายมึงเลิกสักที มันเสียระบบ มันเสียความน่าเชื่อถือ มึงคิดว่าลูกน้องมึงไม่รู้เรื่องเหรอมันรู้เรื่องหมดอะขนาดจะแต่งตั้งยกย้าย ตำรวจทหารยังวิ่งไปหาอีนั่นวิ่งไปหาอีนี่เออ กูขี้เกียจจะพูดถ้าใครมันมีความสามารถ มึงก็เอาไปไว้ที่หว่างขามึงสิเออมึงจะไปเบียดเบียนภาษีประชาชนหาพ่อมึงเหรอแหละกูพูดแค่นี้แหละแล้วกูก็ไม่ได้พูดชื่อใครนะ ใครดูดเสียงกูไปแล้วใครเอาหน้าใครมาใส่กูจะด่ากูจะฟ้องมึงนะกูจะบอกมึงให้กูไม่ได้พูดชื่อใครนะถ้าดร.มัลลิกาเป็นนายกรัฐมนตรีกูจะออกนโยบายว่า <coughs> ห้ามกระทรวงทบวงกรมต่างๆปลัดกระทรวง อธิบดีกรมกองทหารตำรวจแต่งตั้งเมียน้อย <coughs> แต่งตั้งกิ๊ก แต่งตั้งกอยแต่งตั้งสาลีแต่งตั้งอะไรก็ตามแต่ ไปกินตำแหน่งภาษีประชาชน มึงอยากมีมึงก็ซุกของมึงไว้เองมึงจำไว้นะ อีห่าเสียสถาบันสตรีหมดเสียสถาบัน ที่ใช้ภาษีของชาติหมดอำนาจรัฐาธิปัตย์เนี่ยใช้ให้มันเป็นประโยชน์สิ ใช้ให้มัน อยู่ในร่องในรอย มึงเข้าใจไหม อีห่า ลูกเขาผัวใครไม่เว้นเนี่ยแก่เฒ่าหงำงอกไอ้มึงไม่เว้นเองกูก็ไม่ว่าหรอก แต่ขณะเดียวกันเนี่ย มึงเลิกสักทีประเภทที่ เอาตำแหน่งแห่งหนบ้างแง่งบาไหล ไปให้กับไอ้พวกกิ๊กกิ๊กกอยกอยเนี่ยมึงเลิกสักทีพฤติกรรมพวกมึงอะเลิกสักทีกูด่าพวกตำรวจทหารทั้งหลายนั่นแหละ มึงขนถูดลุกกันหมดแล้วมึงมันเป็นเรื่องกลางๆนะกูไม่ได้หมายถึงใครนะ กูไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่งกูไม่ได้พูดชื่อใครนะอันนี้กูพูดเป็นนโยบายถ้าเกิดมาริกาเป็นนายก อ่ะ นะอันนี้ถ้าเกิดกูมาริกาเป็นนายกกูจะออกนโยบายแบบนี้กูก็เลยประกาศให้พวกมึงทราบนะเดี๋ยวถ้าเกิดดร.มาริกาไปตั้งพรรคแล้วกูชูตัวเองเป็นนายกกูก็จะไปประกาศทุกเวทีแบบนี้แหละเออสมมุติถ้าเกิดกูเป็นนายกกูจะประกาศนโยบายนี้ห้ามตั้งกิ๊กกอยเมียน้อยสลีอะไรต่างๆไปกินตำแหน่งภาษีประชาชน <laughs> โอเคนะกูจะพูดแค่นี้แหละเอออีห่ากูปวดกระบาลวันๆกูต้องมานั่งอ่านข่าวอะไรก็ไม่รู้ และไอ้พวกเด็กเส้นเด็กสอยพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงงานการมีก็ไม่ทำตำแหน่งมีแม่งก็ไม่ไปทำอีห่าฟาสแท็กไปอยู่หอคอยงอช้าง อยู่ห้องแอร์เย็นฉ่ำหอยตลอดทำไมถึงไม่ไปที่นั่นที่อ๋อพอดีว่าดำรงตำแหน่งที่เอ่อจังหวัด เอ่อ พอดีได้ตำแหน่งที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะแล้วทำไมไม่ไปกลัวหอยเหนียวค่ะ ทำไมนะกลัวหอยเหนียวค่ะพี่ เอาทำไมอะก็เหงื่อมันออกเดี๋ยวหอยเหนียวค่ะเดี๋ยวเหม็น <laughs> เอาแล้วมึงจะไปอยู่ไหนไปอยู่หน้าห้องผู้ใหญ่ใครสักคนก็ได้ค่ะ ทำไมล่ะอยู่ห้องแอร์หอยติดหอยติดเบาะ หอยจะได้ไม่เหนียวค่ะพี่ กูก็บางทีกูก็เข้าใจพวกมันนะนะ เวลาเวลามีตำแหน่งอะไรไปไกลๆเนี่ยเออว่ะมันก็มันก็มีเหตุผลของมันนะ นะอีเด็กอีอีพวกเด็กรุ่นรุ่นใหม่อ่ะมันก็ไม่ค่อยสมบุกสมบันแล้วอ่ะเนาะ เออเออ กลัวหอยเหนียวมึง <laughs> เออบางทีเหงื่อออกเยอะๆเนาะ เออวิ่งไปแม่งน้ำท่วมอีกเลยเนาะวิ่งหนีระบุยอีกเอ้ยระบุยมาอุ้ยระบุยมา ระบุยมาอีกเดี๋ยวแม่งระบุยลงแม่งขาขาดอีก ขาขาดแม่งจะขึ้นตั่งขึ้นเตียงก็ไม่ได้อีก เออ เดี๋ยวท่านก็จะทิ้งอีกโอ๊ยยิบหาย ใช่ไหมเออน่ะเดี๋ยวท่านออกจากคุกมาแล้วไม่เจอไม่เจอขากูจะทำยังไงสมมติสมมติเฉยๆอะนะเออ <laughs> มึงเข้าใจไหมมันจะยุ่งเหยิงไปหมดเลยอะบางทีอะใช่ไหมล่ะ เอาก็เวลามึงไปอยู่ที่ร้อนๆอะอ่ะสมมติมึงไปอยู่พะเยาลำปางแพร่น่านอย่างเงี้ยเมืองน่านน้ำท่วมบ่อยด้วยอย่างเงี้ย ใช่ไหม เสร็จแล้วปุ๊บมึงก็ไปลงพื้นที่กันสมมติใส่เราเราผ้าใบใส่รองเท้าส้นสูงก็ไม่สวยอีกตัวก็จะเตี้ยแล้วก็จะสั้นสั้นเหมือนใครก็สั้นเหมือนอีอีตัวนั้นอ่ะอีตัวที่ไปแล้วอ่ะเออใส่ส้นสูงก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบแล้วทีนี้มันก็จะสั้นไง เออทั้งเสี้ยทั้งสั้นเลยทีเนี้ย มันก็จะไม่สวยใช่ไหมมันก็จะไม่สวยอีก something like that อะอะไรกูพูดอะไร กูพูดอะไรกูไม่ได้พูดอะไรเลยนะ กูพูดอะไรกูไม่ได้พูดอะไรเลยนะมึงอย่ามึงอย่ามาจับประเด็นนะกูไม่ได้พูดอะไรเลยถ้าใครเอาคำพูดดร.มัลลิกาไป ดูดดร.มัลลิกาดูดคำพูดดร.มัลลิกาแล้วไปแล้วมึงแปะหน้าใครก็ตามแต่มึงรับผิดชอบเองนะกูไม่เกี่ยวนะกูไม่ได้พูดชื่อใครกูดร.มัลลิกาแค่ประกาศนโยบายว่าถ้าดร.มัลลิกาเป็นนายกรัฐมนตรีกูจะประกาศนโยบายว่าห้ามกระทรวงทบวงกรมทุกแห่งข้าราชการล้านลวงตำรวจทหารทุกคนตั้งกิ๊กตั้งกอยตั้งเมียน้อยไปเป็นนั่นเป็นนี่กินภาษีประชาชนเด็ดขาด ทำไม กูจะประกาศนโยบายอ่ะ ก็กูจะประกาศนโยบายกูผิดกูผิดอะไรกูไม่ได้ผิดอะไรนะกูจะประกาศนโยบาย กูขอทาลิปก่อนเดี๋ยวเผื่อมีใครดูดคลิปกูไป เดี๋ยวคลิปไม่สวยขอทาลิปลิปสติกเบอร์สามแป๊บหนึ่งนะมึงซื้อลิปกูด้วยมึงได้ข่าวดีของมึงแล้วมึงมึงซื้อลิปกูด้วยอ่ะซื้อลิปกูไปอ่ะมึงซื้อลิปกูไปทาถ้ามึงจะไปเป็นเมียน้อยใครก็ตามแต่มึงต้องทาลิปเบอร์สาม มันจะเป็นเหมือนกับมึงยังเป็นลูกคุณหนูไม่เคยเสียตัวมาก่อนถึงถึงแม้ว่ามึงจะเคยเสียตัวมาแล้วตั้งหลายแล้วแต่ถ้าเกิดมึงทาลิปเบอร์สามมันจะเหมือนคนไม่เคยเสียตัวมาก่อนถึงแม้มึงจะมีผัวตั้งแปดคนแล้วก็ตามอีห่าวงการนี้ กูเบื่อจริงๆ เนี่ยเวลาคุณทาลิปเบอร์สามนะคะเบอร์สามจะเป็นสีชมพูตุ่นๆแบบนี้นะคะเวลาทาปุ๊บคุณจะดูเป็นลูกคุณหนูบ้านรวยทันทีเลยนะคะดูเป็นคนปากไม่ร้ายดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนที่ไม่แย่งสามีชาวบ้านดูเป็นคนที่มีการศึกษาดูเป็นคนที่มีดีกรีดูเป็นคนที่มีภาวะวุฒิภาวะแล้วก็มีกระตุ้งกระตังในกระเป๋ากระเป๋า Hermès ประมาณหลายๆใบนั้นส่วนใหญ่ผัวคนนั้นก็ซื้อให้ผัวของอีคนนั้นก็ซื้อให้ผัวอีป้าคนนั้นซื้อให้ผัวชาวบ้านซื้อให้หมดค่ะใบละล้านก็มี ใบละสามแสนก็มี ส่วนใหญ่ใครซื้อให้ผัวชาวบ้านค่ะ ลิปเบอร์สามจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นสาวโสด ที่สามารถหาผัวได้ตลอดเวลา โดยที่เราไม่เอาผัวใครมาเป็นผัวตน เพราะเราสามารถที่จะได้ผัวทีละคนทีละคนทีละคนส่งต่อกันไปเรื่อยๆ เวลาทาสีลิปเบอร์สามแล้ว จะไม่มีใครจำได้ว่ามึงมีผัวมาก่อน โอเคนะคะ ทาลิปเบอร์สามแล้วเหมือนเราเป็นสาวบริสุทธิ์ เหมือนผุดผ่อง เป็นยองใย ไม่เคยเสียตัวมาก่อนเลย ถ้าลิปสติกกูขายไม่ได้ร้อยแท่งคืนนี้กูจะปิดรายการเลย กูจะปิดรายการหนีอ่ะซื้อไปเลยอีเจ๊มึงอย่ามานั่งฟังฟรีอย่างมีเกียรติ มึงเชิญเลย ซื้อลิปสติกกูก่อน เดี๋ยวกูต้องหาค่าทนาย มึงซื้อลิปสติกกูก่อนเร็วๆเหมาเร็ว มึงซื้อลิปสติกกูก่อน เดี๋ยวจะมีใครโทรมาหากูหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูก่อนว่ามีคน message มาหรือเปล่า กูไม่ได้พูดอะไรนะ กูไม่ได้พูดอะไรเลยนะ <laughs> อะไรวะ มึงส่งอะไรมาอีเจ๊ แหล่งข่าวกูส่งอะไรมาวะ เดี๋ยวก่อนกูดูแหล่งข่าวกูก่อน แหล่งข่าวกูก็เนาะ กูพูดอะไรผิดเหรอ ใครมาดูดคลิปกูไปอีก แล้วอีเหี้ย กูไม่ได้เต้นเพลงนี้ซะหน่อย มึงก็ไปใส่เพลงซะ พวกมึงนี่หากินกับคลิป คลิปเต้นกูแล้วก็ใส่เพลงไม่ตรงปกอีก เวลามึงเอาคลิปเต้นกูไปอ่ะ มึงปักตะกร้ากูด้วย ใครก็ตามแต่ดูดคลิปกูไป มึงปักตะกร้ากูด้วยได้ไหม มึงได้สิบเปอร์เซ็นต์กูเห็นคนเข้าไปดูเยอะแยะไปหมด เม้นเป็นพัน เวลากูโพสต์แม่งเม้นสองคน อย่า มึงปักตะกร้ากูด้วย เวลามึงดูดคลิปกูไปอ่ะ มึงช่วยกูขายของด้วยสิ ตังก็ได้ ดูดคลิปก็ไปฟรีๆ แม้ กูนั่งขายของเนี่ยดูสิ พูดจนเสียงแหบเสียงแห้ง พวกมึงแม่งนั่งดูดคลิปอย่างเดียว เออ มึงก็ไปเรียนรู้สิอีเจ๊อีช้อย ปักตะกร้าได้ตั้งสิบเปอร์เซ็นต์อีอีนี่ มึงจะไม่ได้ดูดคลิปอย่างเดียว ปักตะกร้าไปด้วย เออ มึงได้ดูดคลิปด้วยแล้วมึงก็ปักตะกร้าดร.มัลลิกาไปด้วย กูก็จะได้ขายของ ต่อไปกูจะได้นั่ง talk อย่างเดียวนั่งพูดอย่างเดียว พวกมึงเป็นคนช่วยขาย กูนั่งพูดอย่างเดียวกูไม่ปักตะกร้า อ่ะ กูจะได้นั่งฟาดนั่งฟาดนั่งฟาดอย่างเดียวเข้าใจไหมเจ๊ เออ กูจะได้นั่งฟาดนั่งฟาดอย่างเดียว นั่งพูดคอนเทนต์อย่างเดียว พวกมึงก็ปักตะกร้าไป กูก็นั่งพูดอย่างเดียว เข้าใจยัง เออ ไม่งั้นกูต้องมานั่งพูดตับปักตะกร้าเอง เอาเลยเวลากูปัก ก็ไม่มี อ่ะ มึงก็ต้องช่วยกูซื้อด้วยเห็นไหมอ่ะ ลิปสติกไปยัง กี่แท่งแล้วน่ะ